ส่องไอจีน้องมิย่าตัดไม่ขาดน้องอชิ หลังเปลี่ยนรูปโปรใหม่ล่าสุดกันทั้งคู่ยัง follow กันอยู่จับตามองว่าความสัมพันธ์อาจจะกลับมาเป็นเหมือนเดิมหรือไม่ เรียกว่าได้กลิ่นดราม่าคละคลุ้งกันมาแต่ไกลเลยทีเดียว สำหรับความสัมพันธ์ของอชิอชิรวัฒน์กับมิย่าทองเจือที่แฟนๆต่างตั้งข้อสงสัยว่าทั้งคู่ได้เลิกรากันแล้วจริงหรือเปล่า เมื่อโบชยาดานั้นก็ได้โพสต์รูปกอดลูกชายอชิร้องไห้โดยระบุข้อความว่าคนดีสำคัญที่สุด แอดอจิรวัฒน์ไม่มีใครทำร้ายคนดีได้ลูกเป็นสุภาพบุรุษไม่เคยทำร้ายจิตใจใคร รอเวลาพร้อมแล้วทุกคนจะทราบความจริงต่อมาโพสต์ ไอ จี Story อีกครั้งว่าสิ่งที่น่ากลัวที่สุดในสังคมไม่ใช่คนที่ประกาศว่าตัวเองคือโจร แต่คือคนที่ทำผิดแต่ไม่รู้ว่าสิ่งที่ตัวเองทำนี่คือสิ่งที่ผิดคนพวกนี้แหละที่อันตราย พร้อมกับได้เขียนระบุเอาไว้ว่าจริงที่สุดค่ะยิ่งถ้าเป็นผู้ใหญ่โทรมาทำร้ายจิตใจเด็ก แล้วยังคิดว่าไม่ผิดแต่งเรื่องบิดเบือนความจริงน่ากลัวมากที่สุดค่ะ ในขณะที่ทางด้านอชิมิยานั้นก็ดูเหมือนจะสายสัมพันธ์ขาดสะบั้นแล้วจริงๆเมื่อทั้งคู่เปลี่ยนรูปโปรหลังโบชยาดาแฉผู้ใหญ่โทรทำร้ายจิตใจเด็ก ซึ่งก่อนหน้านี้อชิมิยานั้นได้ใช้รูปโปรคู่กันก่อนที่จะเกิดดราม่าสองตระกูลดังหมางใจกัน และเปลี่ยนรูปใหม่แล้วทั้งคู่ต้องบอกว่าล่าสุดเราจะพาทุกท่านมาส่องไอจีมิย่ายังตัดไม่ขาดอชิ หลังเปลี่ยนรูปโปรโบชยาดาแฉผู้ใหญ่โทรทำร้ายจิตใจเด็กซึ่งมิย่านั้นยังมีการ follow ไอ จี อชิอยู่นั่นเองขณะที่เราก็ได้เข้าไปส่อง ไอ จี อชิ ก็ follow มิย่าอยู่ซึ่งเราก็ต้องจับตามองว่า ทั้งคู่นั้นความสัมพันธ์อาจจะกลับมาเป็นเหมือนเดิมหรือไม่